ค้าท่านใดสนใจลงจุดไหนนะคะ สามารถลงได้เลยนะคะ แต่รถรางที่ทุกท่านนั่งมานี้จะไม่สามารถรอได้ ลูกค้าต้องรอรถรางรอบถัดไปประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ
ก็ขี่วนเที่ยวเลยลูก เพราะว่ามันค่ำแล้
ลูกแม่ไม่ลง
อ๋ออันนี้เดี๋ยวหนูจะต้องเปลี่ยนคนบรรยายค่ะ
วจะต้องเดิน
ค่ะ
เดี๋ยวพอไปถึงอีกสถานีหนึ่งต้องเปลี่ยนคนบรรยาย
พวกแม่เดินไม่ไหวก็มาอย่างนี้
เดินไม่ไหวก็ต้องไป
มาดูอย่างนี้แหละสวย
ร่มรื่นดีเนาะแม่เนาะ
อันนี้นะคะ ขวามือนี้นะคะ จะเป็นวัดมหาธาตุทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ มองเข้าไปนะคะ
อืม
จะเห็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะคะ
หันหน้ามา
แล้วก็จะมีพระอัฏฐารสยืนประดิษฐานอยู่ทางซ้ายและขวาค่ะ ส่วนองค์ที่ประทับอยู่ด้านหน้านะคะ จะมีชื่อเรียกว่าพระปางมารวิชัยนะคะ ตรงที่พระปางมารวิชัยนั่งประดิษฐานอยู่นั้น ฐานยกสูงนี้เป็นศิลปะของอยุธยาค่ะ ซ้ายมือนะคะ อันนี้ดงตาลนะคะ ตรงโซ่ล้อมรอบนะคะ หรือฐานยกสูงขึ้นมานิดนึง อันนี้จะเป็นตรงที่พ่อขุนรามได้นั่งว่าความนะคะ ขยับมานิดนึงนะคะ ซ้ายมือนะคะ อันนี้จะมีชื่อเรียกว่าเนินปราสาทนะคะ คาดคิดว่าเป็นพระราชวังเก่า วัดมหาธาตุนะคะ จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าสุสานหลวง ทำไมถึงเรียกสุสานหลวง เพราะภายในบริเวณนี้นะคะ พบโครงกระดูกหรืออัฐิจำนวนมากนะคะ แต่จะไม่ทราบได้นะคะว่าเป็นของใคร แต่จะสามารถแยกได้แค่เพศหญิงหรือเพศชายแค่นั้นค่ะ ทราบได้ของหนึ่งพระองค์นะคะ คือของพญาฤทัยนะคะ อยู่ตรงเจดีย์ห้ายอดหรือยอดกุฎ เจดีย์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ภายในบริเวณวัดมหาธาตุนะคะ จะมีทั้งหมด สองร้อยเก้า เจดีย์ค่ะ ทุกเจดีย์นะคะ จะพบโครงกระดูกอัฐิทุกเจดีย์ด้วยค่ะ พบทั้งที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ปะปนกันไปค่ะ
แม่แม่
เป็นสุสาน
เนาะ
ใช่ค่ะ สุสานหลวงค่ะ
อืม
อันนี้หนูก็ขออนุญาตเข้าสถานีนะคะ
เป็นวัดเป็นวัด
เปลี่ยนคนบรรยายแล้วก็เปลี่ยนคนขับด้วยค่ะ
อืม แต่รถคันนี้เราไปต่อใช่ไหมลูก
ไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนคันค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
เราคงเดินชมไม่ไหวเนาะแม่เนาะ เราขี่รถชมต่อไปก่อนเนาะ
ปกติมายังได้กับจังสิล่ะกับขี่รถชมกัน มีแต่ใบไม้แต่กี้ยัง แข็งแรงอยู่แต่นี้
นี่นะคะ เดี๋ยวรอรถทัวร์นะคะ
เราลงไหมนี่
ลงค่ะ เปลี่ยน